เดี๋ยวจะให้หลวงพี่กันได้ เทศน์ ให้ญาติโยมฟัง ว่าบวชมา 7-8 วันนี้ได้อะไร นิมนต์หลวงพี่กัน ได้เทศน์โปรดญาติโยมพร้อมทั้งปะพรมน้ำพุทธมนต์แจกของ ให้กับญาติโยมนะ
สาธุสาธุทุกท่าน ก็ กันเทศนะ หลวงพี่กันจะเทศอะไรวันนี้ หลายคนบอกว่าที่มาเมื่อวานนี้ได้ฟังอาตมาเทศไปก็ รู้สึกปลาบปลื้มใจ นะ อาตมาก็ไม่ได้เทศอะไรหรอกอาตมาก็แค่ พูดในสิ่งที่อาตมาได้เจอมาตลอด ระยะเวลาในการบวชที่เพิ่งผ่านมาประมาณ 7-8 วันที่ผ่านมานะ หมดแล้วแหละเมื่อวานนี้หมดแล้ว เราเล่นแต่ละวันก็มีเจอ สิ่งใหม่ๆเรื่อยๆแล้วก็อาตมาก็รู้สึก ดีใจทุกครั้งที่เราได้ มาทำบุญร่วมกันในวันนี้นะดีใจที่ทุกคนได้มา ร่วมบุญกันแล้วก็ มันคือสิ่งดีๆจริงๆที่เราได้มาเจอกัน นะที่ญาติโยมทุกคนที่เป็นแฟนคลับของอาตมาได้ รวมตัวกันแล้วก็ อาตมาซาบซึ้งใจนะที่เป็นความคิดที่ ช่างดีจริงๆในเวลาที่พวกโยมทุกคนคิด ร่วมกันตั้งใจกันทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ตั้งแต่การมาเจอกันในวันนี้คือ อาตมาจำวัดมาเนี่ยหลายวันแล้วแล้วก็ ในแต่ละวันนี้ก็มีการปฏิบัติธรรมต่างๆซึ่งพวกโยมเนี่ยก็เข้าใจอาตมานะว่าในแต่ละวันเนี่ยอาตมาต้องมีกิจต่างๆในการปฏิบัติธรรมก็พยายามมาเป็นกลุ่มๆเลือกมาเป็นวันเดียวกันวันสองวันที่มาถวายเพลด้วยกันนะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าบางคนก็จะมีการ บอกกันว่าเฮ้ยอย่าไป เดี่ยวนะอย่าไปแยกนะเพราะว่าให้ หลวงพี่กันให้พระกันได้มีเวลาในการที่จะ ทำหน้าที่ในการเป็นพระภิกษุสงฆ์อย่างเต็มที่ตลอดระยะเวลาหน่อย นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาตมา ได้รับข่าวสารมาแล้วก็รู้สึก ดีใจที่พวกโยมคิดดี กับอาตมานะ ก็ขอบใจมาก นะแล้วก็ คนบอกว่า สิ่งที่เราได้ทำด้วยกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดี นะเรามีเมตตาต่อกัน พระอุปัชฌาย์อาตมาได้บอกว่า เมตตาเนี่ย เหมือนกับปลา อันนี้เริ่มมี ความรู้นิดนึงละ เมตตาเหมือนกับปลา ใช่ไหม ใช่ไหมท่าน ไม่ใช่ จิตใจเหมือนกับปลา เมตตาเหมือนกับน้ำอันนี้ถูกแล้ว จิตใจคนเราเหมือนกับปลา เมตตาเหมือนกับน้ำ นะ ในปลาเนี่ยไอ้ปลาเนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่ในน้ำเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่มีความสุข ก็เหมือนกับที่จิตใจพวกเราทุกคนได้มีเมตตาต่อกันนะถ้าเรามีเมตตาต่อกัน เราก็จะมีความสุข เหมือนที่คุณโยมทุกคนเนี่ยได้มีเมตตากับ อาตมาแล้วก็ คิดดี แล้วก็มีความรู้สึกเมตตา มีความรู้สึกที่ดีต่ออาตมามาตลอดนะ เราก็เลยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แล้วก็อาตมาเชื่อเหลือเกินว่าที่เราได้มาเจอกัน ที่เราได้อยู่ด้วยกันเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ เรา เหมือนกับเราทำบุญมาด้วยกัน ตั้งแต่ชาติก่อนฉันใดก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า เราดีใจเหลือเกินที่เรา อยู่ด้วยกันมาตลอด 6 ปีที่ผ่านมาจะ 7 ปีแล้วนะ ก็รู้สึกว่า มันก็อาจจะมี สิ่งที่ ไม่ดีต่อกันบ้างอะไรต่อกันบ้าง ก็ถือว่า ก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันมาตลอดนะ แล้วก็ผ่านมาด้วยกันได้ดี บ้างไม่ดีบ้าง นะ อาตมาก็ เชื่อว่า สิ่งที่ทำให้เราได้อยู่ด้วยกันเนี่ย มันคือความเชื่อใจ คือความศรัทธา ในความดีซึ่งกันและกันนะ ถ้าโยมไม่เชื่อว่าอาตมา มีความดี อาตมาก็เชื่อว่าโยมก็คงจะไม่ติดตามอาตมา คงจะไม่ชื่นชมอาตมา คงจะไม่เป็นแฟนคลับอาตมานะ และถ้าอาตมาไม่เชื่อว่าโยมเป็นคนดี ไม่เชื่อว่าโยม อ้าว อาตมาก็จะไม่รักโยมไง แต่นี่เราเชื่อซึ่งกันและกันว่าต่างคนต่างเชื่อว่า เรามีความดีที่เราศรัทธาซึ่งกันและกันทำให้เราได้อยู่ด้วยกันถึงทุกวันนี้นะ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ ทำความดีต่อไป นะ ความดีมันเป็นสิ่งที่ทำได้ทุกวัน ทำได้ตลอดเวลา ถึงแม้จะไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้ก็ตาม แต่เรารู้ว่าเราทำอะไร แค่นั้นก็พอแล้วนะโยม อย่าง อาตมาก็ได้มีโอกาส นั่งสมาธิทุกวันนะ อย่างเมื่อคืนก็นั่งอยู่ตรงหินเนี่ย ตรงที่เป็น แผ่นหินสองแผ่นเนี่ย นั่งกับหลวงพ่อที่เป็นพระพี่เลี้ยงนะ ที่เป็นเจ้าวาดที่นี่ เพราะท่านเก่งกรรมฐานมากนะ ก็นั่ง แล้วก็ให้ท่านสอนเรื่องของการนั่งสมาธิ นั่งอยู่ก็หลายชั่วโมงเหมือนกัน ตั้งแต่ทุ่มครึ่งถึงเกือบ4 ทุ่ม นะ แล้วก็ได้เรียนรู้สมาธิจริงๆว่า สมาธิมันคืออะไร สมาธิมันคือสิ่งที่ทำให้เราได้สงบ จิตใจเราสงบ ถ้าเราจิตสงบแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะควบคุม หลายๆอย่างได้ ทั้งเรื่องของอารมณ์ของเราเอง นะ บางทีถ้าเราอารมณ์ร้อน เราอารมณ์โมโห ถ้าเราฝึกจิตบ่อยๆเนี่ย เราก็สามารถที่จะควบคุมอารมณ์เราได้ นะ อย่างบางคนที่ ลุกลิกลุกลิก นะ หรือว่าเยอะ หรือว่า หมายถึงว่า เยอะ โยมเข้าใจคำว่าเยอะไหม นะอาตมาน่าโยมน่าจะเข้าใจในสิ่งที่อาตมาพูด ก็ ลองฝึกสมาธิดู นะเราจะรู้ว่าสิ่งไหนที่เราควรจะเยอะสิ่งไหนที่เราควรจะน้อย เราจะรู้เวลาที่เราควรจะเยอะหรือจะน้อยเองนะ ก็ สมาธิมันช่วยได้หลายอย่างมากเลยช่วยเรื่องของการ มีจิตใจที่สงบ นะช่วยเรื่องในการ ควบคุม อารมณ์แล้วก็ ใช้ปัญญามากขึ้นเวลาเจอปัญหาอะไรถ้าเรามีสมาธิเนี่ยเราก็จะแบบไม่ใช้อารมณ์วู่วามในการตัดสินใจ เราใช้ปัญญาเอาพอเรามีปัญญาปุ๊บเนี่ย มันก็จะได้คำตอบที่ดีคำตอบที่ทำให้การแก้ปัญหานั้นเนี่ยมันผ่านไปได้ด้วยดี นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาตมาเจอมาแล้วก็ อยากให้เราทำกันดูวันละ5นาที10นาทีก็ได้โยมที่บ้าน นะก่อนนอน นั่งสมาธิสัก5นาที10นาทีแล้วก็สวดมนต์ สวดได้ไหมสวดมนต์ ท่องง่ายๆก็อิติปิโสภควา นะอิติปิโสภควาแล้วก็สวากขาโตสุปฏิปันโนก็แค่นี้เอง สวดให้ โยมพ่อโยมแม่ของโยมแล้วก็โยม เพื่อนๆญาติมิตรทั้งหลาย รวมถึง บุคคลที่เป็นที่รักของโยมทุกคนนะก็อยากให้ โยมได้มีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะแล้วก็เดี๋ยว อาตมาจะแจกหนังสือ ที่เป็น หนังสือที่เรียกว่าพุทธมามกมนนะ เป็นหนังสือที่ทำให้เราเนี่ยรู้ว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยนะ ได้ทำความดีอะไรบ้าง นะแล้วก็อาตมาได้ศึกษาทั้งเล่มแล้วแล้วก็เป็นหนังสือที่อ่านง่ายมากนะซึ่งพระอุปัชฌาย์ของอาตมา เมื่อสักครู่นี้เป็นคนที่เขียนเล่มนี้ขึ้นมาด้วยตัวเองนะแต่งทุกอย่างด้วยตัวเองแล้วก็ สรุปใจความได้ชัดเจนมากว่าสิ่งที่เราควรที่จะปฏิบัติธรรมแล้วก็สิ่งที่เราควรที่จะ รำลึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยนะเพื่ออะไร เพื่อให้เราได้มีหลักธรรมในการนำไปใช้ในชีวิตของเราในแต่ละวัน นะแล้วก็จะมีบทสวดมนต์ต่างๆที่อยู่ในนี้ด้วย มีสิ่งที่เราได้ เข้าใจว่า หน้าที่ของแต่ละคนที่ควรทำต่อกันเนี่ยมีอะไรบ้าง นะหน้าที่ต่อบิดามารดาหน้าที่ต่อเพื่อนหน้าที่ต่อครูบาอาจารย์หน้าที่ต่อสามีภรรยา นะหรือว่าหน้าที่ต่อลูกจ้างนายจ้างก็ลองไปอ่านดูนะเผื่อว่าคนที่ทำงาน จะได้รู้ว่าหน้าที่ของ ลูกจ้างที่ดีควรทำอะไร นะบางทีเราอาจจะ ไปสาย ลาบ่อยๆนะ ก็ไปทำงานบ้าง นะ อาตมาเข้าใจบางครั้งไม่ต้องมาตามอาตมาเยอะหรอกนะ ก็ เพราะอาตมาก็รู้ว่าความทุกข์มันเกิดขึ้นเพ อะไรนะบางทีเรารักอะไรมากๆสักอย่างเนี่ยแล้วบางทีทำให้หลายๆอย่างที่ เรารับผิดชอบอยู่เนี่ย มันมีการสูญเสีย ก็ ลอง balance ดูดีแล้วกันนะถ้า balance ได้ก็ balance ให้ดีๆนะอาตมาก็เป็นห่วง แล้วก็วันนี้ก็ดีใจที่ โยมแฟนคลับทุกคนก็มาร่วมทำบุญอีกแล้วนะมาผลัดกันเคนพระด้วยกันวันนี้มาเยอะกว่าเมื่อวานอีก นะซึ่งก็หลายคนก็บอกว่าให้เทศยาวๆหน่อยนะอันนี้เขาเรียกว่าให้คืบ นะก็ นี่แหละ นะมนุษย์ นะ อาตมาก็ ดีใจที่ แฟนคลับอาตมาทุกคนน่ารักนะแล้วก็มีจิตใจที่อยากจะมาทำบุญกัน มาทำสิ่งดีร่วมกันในวันนี้นะก็หลายคนก็ยัง เรียนหนังสืออยู่นะหลายคนก็มา จากต่างจังหวัดมาจากกรุงเทพแล้วก็มาจากบางทีมาไกลกว่ากรุงเทพอีกก็เดินทางมา ร่วมบุญด้วยกันในวันนี้แล้วก็ขออนุโมทนาบุญทุกคนในวันนี้นะขอให้ทุกคนได้ อยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการนะ ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุข แล้วก็ขอให้ มีความสุขในทุกวันในชีวิตนะตลอดไป สาธุ เดี๋ยวอาตมาจะ ให้น้ำมนต์ อาบน้ำมนต์จากพระใหม่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากเลย เพราะว่าพระบริสุทธิ์ ผุดผ่องอิ่มเอมขนาดนี้ ไปไม่โดนบอกมานะ ไปเยอะไปบอก
ตรงกลางแหวก
เรียนเป็นสุขทุกคน ดี ว่างก็ปฏิบัติธรรมกัน สมาธิ เยอะ สะสมบุญกันไป
เดี๋ยวหลวงพี่ ท่านจะได้ แจกของที่ระลึกขอทุกท่านนะครับเป็นแถวนะครับ เรียงแถว เข้ามารับของที่ระลึก
เดี๋ยว หลวงพี่ ท่านจะได้ แจกของที่ระลึกขอทุกท่านนะครับเป็นแถวนะครับ เรียงแถว เข้ามารับของที่ระลึก
ช้าๆกันนะ ไม่ไหว ช้าๆ
มันมีคนแค่นี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ตัดกล้องดีไหมมือสั่นเนี่ยถ่ายจะได้ให้น้อง เฮ้ยอะไรวะ